พื้นที่ที่มีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายบ่งฝ่ายชัดเจนนะครับ การลงมาพื้นที่เพื่อที่เป็นเขาเรียกประจักษ์พยานในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามหลักสากลตามกฎหมายหรือไม่อย่างไรนะครับ รวมถึงก็อยากจะฝากให้ท่านดูในส่วนของการชุมนุมว่าและเป็นการชุมนุมที่สงบปราศจากอาวุธหรือไม่อย่างไรนะครับจริงๆแล้วการชุมนุมนั้นไม่สามารถทำได้แล้วครับ ครับ Ladies and Majesty ครับที่ถ้าเผื่อว่าการเคลื่อนตัวไปแล้วแล้วไปทำให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองก็จะเป็นความผิดอีกส่วนหนึ่งด้วย ก็อยากจะฝากว่ายังอยากจะขอความร่วมมือนะครับทุกอย่างก็คงจะมีการเจรจา มีการหาหารือ มีการหาหาทางออกได้อยู่แล้วครับ
อย่างพระบรมมหาราชวังลงมา
ครับให้ไปลงทะเบียนรับปลอกแขนที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้นะครับเท่าที่ทราบตอนนี้กำลังจะมีการนำออกมาใช้เพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับนะครับ ก็อยากให้ใช้ปลอกแขนเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ ที่มีการลงทะเบียนเอาไว้นอกจากนี้แล้ว ก็ควรจะต้องพกบัตรประจำตัวนะครับ ผู้สื่อข่าวอย่างน้อยก็เป็นการยืนยันตัวบุคคลว่าได้ออกมาเพื่อทำข่าวนะครับ และอยากจะให้ฟังการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ว่าควรจะอยู่บริเวณใดเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับ ทั้งตัวพี่น้องประชาชนเองทั้งกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็ในส่วนของผู้สื่อข่าวครับ
ประเมินเรื่องของการเคลื่อนไหวนะจากรายงานเนี่ยมีมีการประเมินไว้ไหมครับว่าจะเคลื่อนไหวไปตรงจุดไหนอย่างไรบ้างสำหรับการชุมนุมในวันนี้
ก็คงจะต้องดูตามตามสถานการณ์นะครับแล้วก็มีการประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอยู่แล้วนะครับ จะไปจุดไหนไม่ไม่ใช่ประเด็นนะครับ ประเด็นอยู่ที่ว่าการรวมตัวกันนั้นก็คงจะเป็นการฝ่าฝืนประกาศในเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ การเคลื่อนไปจุดใดจุดหนึ่ง
ค่ะก็อย่างมีเรื่องรถฉีดน้ำและแก๊สน้ำตาแล้วก็ถุงยางใช่ไหมคะ
ครับคือในในในเรื่องของอุปกรณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ นานาอารยประเทศก็ใช้กันนะครับ เราก็เริ่มจากการเขาเรียกว่าเตือนก่อนประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับ และทุกครั้งที่จะมีการใช้อุปกรณ์อะไรนะครับ เช่นจะมีการใช้น้ำฉีดก็จะมีการประกาศให้ทราบว่าต่อไปจะมีการใช้น้ำฉีดเพื่อที่เป็นการเตือนกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ รวมถึงผู้สื่อข่าวที่อยู่ในบริเวณนะครับ สิ่งที่ผมจะจะบอกต่อไปคือว่าอยากให้ฟังเจ้าหน้าที่นะครับ ว่าเจ้าหน้าที่นั้นได้ประกาศว่าจะดำเนินการอย่างไรบ้างให้อยู่ในบริเวณที่ที่ปลอดภัยนะครับ วันนี้เองครับเท่าที่ทราบก็มีการให้สื่อนั้นได้ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนรับปลอกแขนเพิ่มเติมลักษณะแบบนี้นะครับ ก็อยากจะฝากว่าสื่อก็ไปกระทบในเรื่องของสิทธิการใช้ชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนนะครับ หรือมีการเข้าทำลายสิ่งของสถานที่ต่างๆนะครับ มีการเข้าทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับ มีการยุยุต่างๆ ก็มีการดำเนินการตามขั้นตอนครับ แต่ตามขั้นตอนเป็นขั้นตอนหรือว่าการใช้เครื่องมือเครื่องไม้ที่ไม่ได้ทำให้เกิดอันตรายแก่แก่ร่างกายนะครับ หรือว่าถึงกับเสียชีวิตมันเป็นมันเป็นในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ในการเข้าควบคุมฝูงชน ซึ่งก็มีการใช้กันในหลาย ๆ ประเทศในทั่วโลกนะฮะถ้าท่านติดตามข่าวดู ล่าสุดมีหลายประเทศที่มีพี่น้องประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับการบริหารจัดการเรื่องวัคซีนในต่างประเทศนะครับ ก็จะมีเจ้าที่ตำรวจนั้นเข้าไปดำเนินการบังคับใช้กฎหมายหรือควบคุมฝูงชนก็เป็นกฎกติกาที่ใช้กันทั่วไปครับ การใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนในวงกว้างครับคงไม่ใช่การใช้สลายการชุมนุมนะครับเราก็คงจะมีการประกาศแจ้งเตือนขอความร่วมมือกับกลุ่มผู้ชุมนุมก่อนนะครับมีการนำเรียนให้ทราบว่าการที่ออกมาชุมนุมนั้นเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมายอะไรนะครับก็อยากจะฝากให้กลุ่มแกนนำก็ดีนะครับหรือว่าน้องๆที่ออกมาชุมนุมได้ได้รับทราบกฎกติกาตรงนี้นะครับเราเรายืนยันที่จะมีการเจรจามีการพูดพูดคุยนะครับ ยกเว้นว่าถ้าเผื่อว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นมีวัตถุประสงค์อย่างไรในการที่จะออกมาชุมนุมในวันนี้นะครับแต่ก็อยากจะฝากว่าในการชุมนุมนั้นนะครับอยากจะให้ท่านคำนึงถึง กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับล่าสุดก็มีประกาศฉบับที่เก้าของหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนเกี่ยวข้องกับความมั่นคงนะครับที่ห้ามการชุมนุมหรือห้ามการจัดกิจกรรมต่างๆที่อาจจะก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโรคได้นะครับและนอกจากนี้แล้วที่ได้เคยนำเรียนมาโดยตลอดว่านับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับมีการดำเนินคดีกับ ผู้ที่ออกมาชุมนุมหรือว่าในส่วนของ คดีเรื่องความมั่นคงประมาณห้าร้อยกว่าคดีแล้วในส่วนของกรุงเทพมหานครเองก็ประมาณเกือบสามร้อยคดีนะครับก็อยากจะฝากว่าอยากจะให้คำนึงถึงระเบียบกฎหมายด้วยครับอยากจะไม่ไม่อยากให้มีการกระทบกระทั่งกันนะครับรวมถึงการของอาวุธที่อาจจะมีการนำมาใช้ใน ในการ ชุมนุมในวันนี้นะครับก็มีการล่าสุดก็มีการควบคุมตัว ผู้ที่น่าจะเข้ามาชุมนุมนะครับในช่วงบ่ายนี้ได้ประมาณ ห้าถึงหก รายแล้วนะครับโดยมีการตรวจยึด อาวุธที่น่าจะใช้เช่นลูกแก้วก็ดีนะครับในส่วนของเสื้อเกราะอ่อนก็ดีนะครับมีการตรวจยึดรถยนต์ที่น่าจะนำมาใช้ประมาณ สองถึงสาม คันแล้วนะครับก็อยากจะฝากว่าเจ้าที่ตำรวจเราก็พยายามที่จะบังคับใช้กฎหมายตามกรอบกฎหมายที่ให้อำนาจเอาไว้ครับ
มาตรการในวันนี้เนี่ยจะมีการยกระดับใช้ความรุนแรง หรือจะต้องมีการใช้กระสุนจริงในการปฏิบัติการไหมครับ หลังจากที่หลายที่
อ๋อไม่ไม่ไม่มีอยู่แล้วนะครับในในหลักการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจนะครับเราก็ยึดหลักการในการเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่แล้วนะครับทาง